สวัสดี Socialcam อ้าวเฮ้ย งงเลย
คือ
นุ่น
จ๋า
งง ประตูเปิดปิดเอง
ผมอยากกินตูดอ้าว
ไม่รู้
นุ่น เปิดประตูดิ
เราไม่รู้
เย่
เมื่อกี้ประตูมันเปิดปิดเองอะงงเลยอะ
ไปเอาหมาดีกว่า
เอามา
เออกูมีกระดูกแล้ว
กูต้องรีบไปเอาหมา
กูไปเอาหมาใหญ่อะ
รีบไปเอาหมาเล็กแล้วกัน
อื
ต้องไปหาหมาใหญ่
มทำไม
เอาแล้วหมาใหญ่มันอยู่ไหน
กูไปไม่ได
ไม่รู้ พี่จะไป้กินหมาเล็กนะ
ออกก่อน
ไม่ไม่เชียวว่า
เจอหมาเล็กแล้ว
อีจ้า อยู่กับผมนะครับเอกพวไอ้เหี้ยเจ็บมา
คิดว่าไปกินหมาเลย กูก็เป็น
ก
กูก็งงของมึง
อื้อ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 ออกอีกรอบ
เออเออนี่มันคืออะไร
แล้วเข้าใหม่ ตาย
ไม่ใช่
ตาย
อุ้ยแมงมุมสปินไรราวเบบี้ไรราวเยอะเยอะ
อ้าวเหี้ยจมน้ำ
อะไรคือสไตล์วะ
เยอะเยอะ โอ้ยกินหนูหนูไม่เนี่ยพ่อมึงตาย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอากาศอากาศ
วี วีอ่ะเหี้ย
ที่นี่เอ้ย
วี
อีเหี้ย
ไอ้สัส
คือ
งงเลย
เรื่อง
โอ้ยเจอวิมานหมา
เมื่อกี้ได้ยิน
หมาเพียบ
มัน
อุ้ยหมา
ไหน
เฮ้ย
เพียบนั่นไงลอย
อุ้ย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 
เดิน นายคือ
ช่วยด้วย
กายบอก
กูก็เจอไก่
ช่วยด้วย
ในน้ำมัน
คือ
ไม่รู้อยู่ไหน
เจอหมาเร็กเร็ว
ฆ่าตัวตายแล้วเกิดใหม่
หมาเร็กนะ
ไอ้แมว
หมาเร็กหมาเร็ก
คิวไปแถวตรงแถวเกิดหรืออยู่แถวนี้ แล้วพักกลับบ้านให้นี่
ไม่ไม่มันไม่รับหนูเป็นเพื่อน
อ๋อเจอแล้ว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 
มึงตายซะเถอะ
ยา
ย่อ
เพิ่งมาตอนต้องมีกระดูก
ใครมีอาหารให้หนูมั่ง
ฮะมีมีสาม
นี่ นี่
หมาตาย
อัน
ช่วยด้วยไม่รู้ใครตบตูดหนู
เนื้อที่บ้านก็มี
หมาแตกแล้วหมาแตก
หันไปดูดิ
เจ็บมากเลย
ไอ้หมาแตกแล้วหมาแตก
หมาแตกเฮ้ย Enderman
หมาแตกแล้วโดนกูฆ่าตาย
กลับบ้านเถอะ
Enderman
พี่ข้าม
ขออาหารหน่อย
มันนี่มา
ไอ้เหี้ย Enderman
ต้องไม่ให้ใครได้หมานอกจาก
ขออาหารหน่อย
หมาแตกหมาแตก
เออเดี๋ยวเอาไว้ให้
ขออาหารหน่อยอยู่ข้าวัวเลย
หมาแตกก็ฆ่าไปเออ
ขอ
เออ
ขออาหารหน่อยขออาหารหน่อย
เข้ามาที่บ้านยัง
เฮ้ยหมาแตกหนึ่งหมาแตกหนึ่ง
เนี่ย อ้าวค้างโอ้
หมาแตกหนึ่งหมาแตกหนึ่ง
ไม่นะ
หมาแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย
แตกหนึ่งแตก
โอ้ย
ตีไข่
เฮ้ยหมาแตกหนึ่งเว้ยหมาแตกหนึ่ง
อยู่เนี่ย
เจอแกะหนึ่งตัวเอ้ยเจอแกะหนึ่ง
อย่าไปฆ่ามันเออฆ่าไปเลย
อ่ะแม่ง
ไม่มีเตียงนี่หว่า
นี่ใช่ไหมอ๋อนี่
หวัดดี
มา
ใช่นู่นไหนอะอาหารไหนอะ
Enderman ทำไม Enderman ทำไมนายจมดิน
ไม่รู้
ร็อก
น่ารักอ่ะ
มันอยากเตี้ยมั้งข้างๆ
แม่มันร้องได้ด้วยอือมันร้อง แมงมุมล้างบ้านจ้าแมงมุม
แมงมุมไข่ตัว
เจอแกอีกตัวหนึ่งแล้วจ้า
และนี่ก็คือบั๊กสำหรับคนที่มาเล่นเซิร์ฟของคนอื่น
อ่ะ เอ๊ะ
แดกแล้วเนื้อไม่หาย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ประหยัดแท้
ทำไรกับแม่ตอนไหนเนี่ย
เอาไม้กูสิ
ตายได้ครับ
อ่าเก็บไว้แค่อันเดียวเองอ่ะ
ว้าว เย้มีขนแกะสามอันนิ้ว
จะเอาเบ็ดตกปลาหรือจะเอาคันธนูดี
โอ้ยโอ้โอ้ย
เอาคันธนู
เรื่องของกูไปหาเองไป
คัน
จำไว้
ไอ้ใครทุบแมงมุมวะ
เอ้ยแต่โคตรประหยัดเลยพอนุ่นครับ
แอแมงมุมตายฮะ
ครับเบ็ดตกปลาแล้วเหลือนี่เหลือนี่หนึ่งอัน
อ่ะเหลือคนติดนี่
ใยแมงมุม ใหญ่แมงมุม
ยายแมงมุม
แมงมัวมัวเฮ้ยมัวเมียเมียเฮ้ย
แมงมุมขย่มหลังคา
มันไปขย้ำใคร
เมกีปาหมากะ
ทองเอ้ยเหล็กเหล็กเหล็กของใครอยู่ในอยู่ในเตาถ่านอะ
ปุ้งปุ้ง กูกูกู
หอยเอาชิว
อันหนึ่ง
อันเดียวของกู
เนี่ยเตาที่อยู่ข้างๆกล่องคราฟฝั่งนู้นนะ
เราจะทำตามสัญญา
ของกู
ขอเวลาสักร้อยปี
ของกู
อันนี้ที่ทำกับข้าวเท่านั้นนะ
เฮียอะไรวะ เราจะทำไม่ตัดไม้หรอก
เราจะทำไม่ตัดไม้แล้ว
เฮีย เฮียมากเราจะทำไม่ตัดไม้แล้ว เออไม่ทราบว่าคุณ ห้า เอ็ม ครับเอ้ยไม่ใช่ดิคุณกวนโอ้ยชาแนล
ไม่ร้อน
กวนโอ้ยแนวแนว
เน่าเน่า
เราทำกับข้าวอยู่ทำไมงั้น
ไอ้แนว
กวนโอนเน่าเน่า
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงวันสงกรานต์นะครับ
เดี๋ยวกูเกี่ยวมึงไปเที่ยวเลย
ในจังหวะนี้ก็อยู่ในช่วงเน่าเน่า
ไอ้เหี้ย
ทำฟาร์มเดี๋ยวนี้ เรามีดาบเหล็กนะ
เดี๋ยวผมลงถ้ำก่อนเผื่อเจอเออของสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเหล็ก เหล็กจ้า เหล็ก
อืม
เหล็กจ้า น้องเหล็กจ้าอยู่ไหนจ้า
ลอยตาย เกี่ยวอะไรกลางฟ้าเฮ้ยแม่งไม่หายด้วย
ก็มันติดไงแต่กล้ามมันก็
อะไรอาหารใช่ปะ
อ่ะฮะ
โคตรดีอ่ะ
อืม
เยี่ยมแม่งลอยฟ้า
โอ้เจ้า
ของนุ่นหายใช่
เราจะมาหาเหล็กกันนะครับ
หายก็ไม่ต้องต่อเซิร์ฟอะ เฮ้ยใครมีเหล็กสองก้อนบ้าง
เราซื้อว่าเราจะหาเอ้ยเจอเหล็กโว้ย
โชคดีมีใช้
เก็บไปดิโว้ย
เออใครมีเหล็กสองก้อนบ้างเขาจะยืมไปตัดขนแกะ
คนแกะ
เฮ้ยเดี๋ยวลืมไปเขามีเหล็กมีเหล็กห้าอันกูเผาไว้สามอันแล้วแม่งหายไปไหนวะ
ข้าน้อยได้ยินเสียงเออส skeleton
ห้องตัว
กลัวไม่มา
เพชรจ่านายอยู่นาย
โอเคนะครับ เราจะไม่ยอมคุณเอิร์ธซีเฮดนะครับเราจะต้องทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ
เอ่อเกี่ยวอะไรกับเอิร์ธวะ
<laughs> ต่อต้านเอิร์ธ
อ่ะไอ้สาม
เราเราจะไม่ยอมนะเราจะไม่ยอม
ต้องต่อต้านเอิร์ธพ่อ
ต่อต้านที่รักด้วยที่รักที่รัก
โอ้ยไม่ต้องหรอกโอ้โหพระเจ้าตอนนั้นต่อตากูราย
ไหนไม่เห็นพระเจ้าเลยพระเจ้าไหน
เยี่ยม
พระเจ้า skeleton
นุ่นนุ่นใส่รองเท้าเหรอ
ฮะ
นุ่นใส่รองเท้าใช่
น้องตั้นจ๋า
แล้วมึงเห็นกูใส่อะไรล่ะ
น้องตั้น อยู่ไหนจ๋า
เออ
เราอยากมาทักทายนายเลยทักทายด้วยกระสุน กูนะ
เป็นกูคนเดียวที่ไม่ได้เอาแต่ทำกับข้าวเลย
นุ่นดูนุ่นดูนุ่นดูตัวพี่
อีเหี้ยโดนลุม
พี่ก็มีรองเท้า
ไม่
มึงไปฆ่าอะไรมา
โดนลุม
ไอ้ข้าวพวง
อร่อยเลยใช่ไหม
ลอยเบย กลัวจ้าได้ยินไหมว่าตัวอะไร
อี กี่ตัวเนี่ยโอ้พระเจ้า
เรียกตัวเหี้ยอะไรเป็นตัวเลย
อีเหี้ยตั้งหลายตัวแดกเนื้อที่ infinity แป๊บ
เจออะไร เจออะไรเฮ้ย
คือเจออะไร
skeleton
สเกลิต้อง
เออฝากเอากระดูกมาหน่อยนะเราจะไปฆ่ามัน
สเก
โอ้ยเหี้ยกี่ตัวมึงรู้ไหมตั้งสามตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
นุ่นพี่ขอเนื้อหมูหนึ่งชิ้นได้ไหมเอ้ยเนื้อวัว
เอาไปเลยมีตั้งเยอะ
นี่จะกับ skeleton แม่ง
ตอนเนื้อมันไม่มีวันหมดกูเลยเอาอันเดียว
อุ้ยเฮียกูลืมเห็นอุ้ยกูลืมมองไม่ใช่ลืมเห็น
เราจะทำตามสัญญา คอเวลา
ตกปลานั่งตกปลาไม่เหมือนคนอื่น
หกปี
โอ้ยเฮียกู
นน
นะ
มันมีตกจริง
ฮะ
คุย เอ
อุ้ยเจอปลาหมึก
เล็ก เอาแม่งตัวเล็กช่าง
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตอนนี้นะครับเราอุ้ย
เจโดเจอปลาหมึกเจอปลาหมึก
โอ้
เอ้ยช่วยกูหน่อยก็ดีนะ
กูเชื่อมึงได้ไงมึงอยู่มึงอยู่ไหนอะ
ในถ้ำ
แนะนำพ่อไม่รู้ดิ
เอาจะทำเหรอปัญญาอ่อนปะเนี่ย
อ้าวทำไมกูไม่ไปหามึง
โอ้โทษครับ
หอมเปียบ
นนนนนนพี่ตกปลากับนุ่น
กูตามล่าหาปลาหมึก
ชิบหายแล้ว
ปลาหมึกจมน้ำแล้วต้อง
ลืมไปกูใช้เบ็ดตกปลา ฟอร์จู
เอาไหมกูมาโอ้โหแล้วมึงก็มาเกี่ยวใกล้ๆกูทำไม
โทษที
โอ้พระเจ้า
แล้วมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ใต้น้ำ
เหล็กไม่ดับ
เอ้ยเอ้ยอีกนิดนึงอีก
ดับ
ตายตายตาย
นิดนึงอีกนิดนึง ไม่ตายโว้ย
เลือดแบบลดเยอะมาก
โอ้ยเฮียเจอทอง
แดงสีแดงสีแดง
ก็ขุดมาสิ
ไม่มีของเหล็กเว้ย
อ้าว แล้วมึงก็เอาเตาเผา
ถ้ากูเจอไดมอนด์มึงจะลงมาไหม
ไม่ลง
อ่าทิ้งเพื่อน
อ้าวมึงก็ทิ้งกูดิ
จำเอ้ยกูคราฟได้นี่ว่ะ เออ
โอ้น้องน้องเน็กโง่
ไอ้เหี้ย spider อีเหี้ย spider
กูจะตาย
กูเราจะช่วยนายได้จากน้ำเอ้ยไม่โดนจะดี เราจะช่วยนาย
ทำไมทุกคนถึงทิ้งเราอย่างนี้
มึงไม่ต้องช่วยกูกูจะตาย
ช่วยกูหน่อย
กูจะช่วยนายจากบนน้ำ
ไม่เป็นไรกูอาหารกูสิ
ไอ้สองคนนี้แม่งก็ช่วยเหลือกัน
กูไปแล้ว
จังว่าไม่ช่วยกูเลย
บาย
ตกปลาอยู่จ้ะ
มึงช่วยพี่ดี พี่อยู่เป็น
จริงกูละ
ช่วยพี่
แล้วกูล่ะ
ช่วยด้วย
ไม่ช่วยกูเลย
เอาเบ็ดตกปลามาเราจะไปตกปลา
จำไว้
เอาไป
เราต้องใช้เราต้องใช้น้ำหนัก
แต่เอามาเอามาตกที่ขึ้นฟ้าดิ
มันมันตกไม่ได้อะ
เอาต่อ ตกพี่ดูกูตกอยู่
ทำไมทุกคนทำกับฉันได้
กูตก แล้วมากนะเอาจะลงหาเตี่ยเลย
อ้าว
มาเห็นไหมไม่ไม่ติด
เอาใหม่ เอาใหม่
มันจะครับเอ่อดาบเหล็ก
มันไม่โดน
นะ
อยู่ไหน
ขนาดโดนแล้วไม่ไม่ติด้
ได เลย
ตกปลาต่อ
ไปทำไอ้นั่นเล่าสูงกว่า
เออ
โทษที
ใครก็ได้มา
สวัสดีพี่น้อยน่ารักอ่ะ
ทุกคนไม่สามารถสั่งเราได้แล้วเนื่องจากเราอยู่ในถ้ำ
สวัสดีชาย
แล้วก็เสียใจไม่ไม่ไม่มีใครมาช่วยหนูเลยอ่ะ
ชาย
คนอื่นเขาบู๊อยู่บนข้างบนเขาหาทำนู่นทำนี่
ชาย จะตายแล้วไอ้ชาย
มึงคิดว่ากูไม่บู๊เหรอ
หลังหลังหลังตายซะไอ้เบ้
มึงก็ช่วยกูมั่ง
เลี้ยงน้องกูเด้อ
เดโนบี้เนื้อบี้
น้องกูเด้อ น้องกูเด้อ
ชอบน้องบี้น้องบี้บี้บี้
อ้า ฆ่าแม่งเลย
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยนึกถึงซอมบี้แล้วตอนนั้นกระโดดมาอย่างเทพบนหลังคาบ้าน
ใครวะ
เชียนู่นเล่นกับไอ้ก้าตอนมาครับของปลอม
จำไว้ไอ้ของปลอม
เอ้ยจำได้โปเตโต้
เฮ้ยเฮ้ยหลังหลัง
เอ้ยช่วยด้วย ชื่อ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 
วัดตับปะตู
เอาอะไรอะขุดแล้วไม่ดรอป
เออเจอตัวเฮียเว้ย
เดี๋ยวข้าทีกูจะตายแล้ว
หน้าเกลียว
ไอ้เหี้ย
ไอ้ต้องการ
แต่มันพามึงตายไอ้ส้มนี่แหละ
ไอเบฟักยูเล้าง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 แตก
เออจะตายแล้วจะตายแล้ว เออ
แน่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 
ฟิวเก็บของให้นุ่นหน่อยแล้วเอาไปใส่กล่อง
แตก
ไอ้เหี้ยแม่งขุดแล้วไม่ drop เลยอะ
ปีศาจ
รูด
เด้งชีวิต
จบคลิปชิบหาย
จบคลิปแล้วพูดชิบหาย
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะฮะ
ไอ้เหี้ยกูเขียนจากแรงคอนเสิร์ตวัดแม่
แค่นี้แหละบ๊ายบายนะครับ